ครับคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็นำไปต่อยอดเป็นอาชีพได้หรือว่าจะทำไปลงเองก็ได้ครับนี่เบ็ดราวนะครับ ทำไปลงเองในเขื่อนในคลองในบ่อในนาเลยได้ลงได้หมดนะครับเนี่ยลองทำไปลงดูครับ มาสาธิตวิธีทำเบ็ดปลาแดงให้ชมนะครับ วันนี้ ก็เดี๋ยวมาชมนะครับ อันนี้เราจะตัดเอ็นนะครับนี่ อันนี้เป็นเหล็กตอกติดไม้ไว้นะครับ ความห่างความยาวจะเอาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ คนชอบนะครับ ของผมมัน95นะครับเนี่ย แล้วเราก็พันเอ็นเลยครับเนี่ย นี่เป็นวิธีตัดเอ็นนะครับ มันจะตรงนะครับ มันจะไม่หงิกไม่งอนะครับ
ครับพันเสร็จเราก็ต้องมัดให้แน่นนะครับเนี่ย มัดให้แน่นๆเลยนะครับ เอ็นเราก็ใช้ยี่ห้อนี้นะครับเนี่ย เอ็นของบิ๊กเกมนะครับ เบ็ดก็เป็นของโชกุนนะครับ เบ็ดโชกุน ถูก ทนนะครับ ประหยัดด้วยครับ นี่เอ็นยี่ห้อนี้นะครับ ลองไปหาใช้กันดูครับ
ครับมาถึงขั้นตอนลวกนะครับลวกเอ็นนะครับเนี่ยเอาน้ำเย็นราดก่อนนะครับเนี่ย อันนี้สูตรผมนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำร้อนนะครับน้ำร้อน ร้อนราด ขอให้มันหมานเด้อแม่ตานี ก็ตามด้วยน้ำเย็นอีกรอบนะครับ
ครับมาถึงขั้นตอนการตัดเอ็นนะครับเนี่ยเราก็ต้องมัดเอ็นแยกออกจากกันก่อนนะครับ แล้วก็ออกจากเสาเหล็กนะครับ ตัดเราก็ใช้กรรไกรหรือว่าคัตเตอร์อะไรก็ได้นะครับ ครับตัดให้ตรงๆนะครับ นี่ตัดออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ตรงเป๊ะ นี่ครับ ครับก็มาถึงตอนเข้าตัวเบ็ดนะครับนี่ก็เข้าตามถนัดของแต่ละคนเลยนะครับนี่แต่ผมเข้าแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ครับ แล้วก็ พันลงข้างล่างนะครับ พันลงข้างล่างแล้วก็ดึงครับ นี่ครับ ดึงครับ แล้วเราก็จะมีคีมตัวเล็กๆไว้ดึงอีก ทีนึงครับนี่ นี่ครับ ดึงแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ลักษณะอย่างนี้แหละครับ
ครับมาถึงวิธีเข้าสายนะครับเนี่ย สายข้าวเบ็ดนี่เราก็ไปคล้องต้นไม้หลังบ้านนะครับ แล้วก็วนกลับมานะครับนี่ม้วนเชือกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตะกร้าเบ็ดที่เราจะเก็บเข้าก็อยู่ตรงนี้ครับเนี่ย ก่อนจะเข้าเราก็ดึงก่อนนะครับ ดึงให้เชือกมันยืดก่อนเนี่ย ดึงให้เชือกมันยืดนะครับ ดึงให้เชือกมันยืดพอเราเนี่ยเราก็มาวัดนะครับ วัดปุ๊บ พอได้แล้วก็มาดูครับวิธีเข้าสายครับเนี่ย นี่ครับมาดูตอนเข้าสายนะครับ เอาแบบช้าๆชัดๆนะครับเนี่ย ฉีกเชือกตรงกลางออกให้เป็นรูก่อนนะครับ แล้วก็เอาสายเอ็นใส่นะครับ นี่สายเอ็นใส่ เอ็นใส่แล้วก็ทำให้เป็นวงนะครับนี่ดูผมจะทำให้วงใหญ่ๆเลยนะครับ เอาแบบชัดๆกันไปเลยนะครับนี่ รอบเดียวนะครับนี่ แล้วก็เอาปลายตัวนี้ม้วนเข้ามาในรูนี่นะครับ3 รอบเองนะครับนี่ ก็ดึงครับ ดึง ดึงนะครับ นี่ ดึงให้แน่นนะครับ ดึงยังไงก็ได้ครับให้แน่นแล้วก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย เป็นอย่างนี้ กลัวไม่อยู่ก็ สอดอีกทีนึงก็ได้ครับเนี่ย กลัวไม่อยู่นะครับเนี่ย นี่ครับก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ครับเมื่อเข้าเสร็จแล้วนะครับ ก็เนี่ยสายตัวนี้สำคัญนะครับ ตอนเกาะกับข้าวเบ็ดนี่ต้องให้ตึงนะครับเนี่ย ต้องให้ตึงนะครับ ให้ตึง ม้วนตามรอบตะกร้านะครับ เกี่ยวลงไปเนี่ยเกี่ยวกับข้าวเบ็ดแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ตัวเบ็ดเกาะฝังลงไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวครับแกะออกง่าย แล้วก็ม้วนจะตามรอบหรือไม่ตามรอบตะกร้าก็ได้นะครับ นี่
เสร็จเรียบร้อย